สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการพยาบาลผู้ป่วย on EVD นะคะ หรือการทำ external ventricular drainage นะคะสำหรับการผ่าตัด external ventriculostomy นะคะ เป็นการผ่าตัดที่ระบายน้ำไขสันหลังออกจากโพรงสมองนะคะ ออกสู่ภายนอกร่างกาย โดยการใส่สายผ่านรูที่เจาะบนกะโหลกศีรษะด้านบนโดยตรงนะคะ ตรงตำแหน่งของ closure point โดยใส่ปลายสายทิปที่ตำแหน่งของ frontal horn ของ lateral ventricle หรือ third ventricle นะคะ โดยต่อสายยาวลงมาถุงหรือขวดที่รองรับน้ำไขสันหลังนะคะ เพื่อวัดและลดความดันในกะโหลกศีรษะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อการรักษาภาวะ ไอ ซี พี แล้วก็เพื่อการตรวจวินิจฉัยสำหรับข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะคะ external ventriculostomy หรือ EVD นะคะ เราจะทำในผู้ป่วยที่มี traumatic brain injury ไอ ซี เอช with ไอ วี เอช นะคะ แล้วก็ผู้ป่วย subarachnoid คนไข้ที่มี acute cerebellar ischemic stroke bacterial meningitis และ encephalitis นะคะ คนไข้ที่มี acute hydrocephalus หรือผู้ป่วยที่มี tumor บริเวณ third หรือ fourth ventricle นะคะสำหรับข้อห้ามการผ่าตัด external ventriculostomy มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีความผิดปกติในการแข็งตัวของเลือดนะคะ ในผู้ป่วยที่มี coagulopathy ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อบริเวณช่องทางการผ่าตัดนะคะ เช่น มีการติดเชื้อบริเวณหนังศีรษะ และกะโหลกศีรษะและสมองนะคะสำหรับภาวะแทรกซ้อนของการใส่สารระบายของ EVD นะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญเลยนะคะ คือเรื่องการติดเชื้อนะคะ เช่น meningitis และ ventriculitis นะคะ มี ซี เอส over drainage ที่ทำจะทำให้เกิดการยุบหรือแคบของโพรงสมอง และอาจจะเกิดการดึงรั้งทำให้เกิดภาวะ subdural hemorrhage นะคะ คนไข้มี intracranial bleeding จากภาวะ coagulopathy ventriculitis นะคะ แล้วก็มี ventriculostomy catheter obstruction คนไข้อาจจะมีอาการปวดและไม่สุขสบาย และมีการเลื่อนหลุดของสารระบายโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะสำหรับการพยาบาลผู้ป่วยที่ใส่สายระบาย external ventricular drainage นะคะ มีดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งคือ อันดับแรกก็คือ หนึ่ง จัดท่านอนผู้ป่วยศีรษะสูง สามสิบ องศา สอง ก็คือการกำหนด zero point นะคะ หรือจำตำแหน่งศูนย์อ้างอิงนะคะ ให้ตรงกับจุดกึ่งกลางรูหูด้านหน้านะคะ หรือตรงบริเวณทากัส ในท่านอนหงายราบทุกครั้งที่มีการวัดระดับนะคะสำหรับท่านอนตะแคงเราจะใช้จุด zero point ที่ตำแหน่งระหว่างคิ้วนะคะสามก็ตั้งระดับจุดหยดของ EVD ให้อยู่เหนือรูหูตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ และก็ติดป้ายหัวเตียงว่าเป็น ventriculostomy ระดับความดันกี่มิลลิเมตรประหลอดหรือเซนติเมตรน้ำ ประเมินการทำงานของ EVD นะคะ โดยที่เราจะดูว่าเราจะต้องคลาย clamp ทุกจุดนะคะ บริเวณยกเว้นบริเวณถุงรองรับนะคะ และสังเกตการทำงานของ EVD นะคะ โดยมีการกระเพื่อมขึ้นลงของ ซี เอส เอฟ นะคะ หรือที่เราเรียกว่า fluctuation นะคะ ตามการเคลื่อนไหวการสัมพันธ์ของการหายใจของคนไข้นะคะ ตรวจสอบไม่ให้สายระบายเกิดอาการหักพับงอและข้อต่อต่างๆ ระวังการเลื่อนหลุดนะคะ ห้ามไม่ม้วนสายระบาย เพราะว่าอาจจะทำให้ท่อระบายน้ำไขสันหลังอุดตันได้นะคะ ตรวจสอบชุด EVD ให้อยู่ในระบบปิดเสมอ แล้วก็เจ็ดนะคะ การดูแลผู้ป่วยเมื่อมีการปรับเปลี่ยน position หรือทำหัตถการต่างๆนะคะ คือหนึ่งเราต้อง clamp EVD ทุกครั้งก่อนการปรับเปลี่ยน position หรือการทำหัตถการไม่ควร clamp นานเกิน สามสิบ นาทีนะคะ ตั้งจุด zero point ใหม่ทุกครั้งเมื่อมีการปรับความสูงของหัวเตียงหรือเปลี่ยนท่าหรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเสร็จนะคะ คลาย clamp ทันทีเมื่อมีการเคลื่อนย้ายหรือจัดท่าเสร็จ สำหรับกรณีที่ให้ยา antibiotic ทางสายระบายน้ำไขสันหลังนะคะ เราต้อง clamp EVD ให้เกินให้นานเกิน หกสิบ นาทีได้นะคะสำหรับการบันทึกของน้ำไขสันหลังนะคะ สังเกตลักษณะสีความขุ่นใสและปริมาณน้ำไขสันหลังทุกชั่วโมงนะคะ และ record total ทุก แปด ชั่วโมง เรารายงานเราต้องรายงานแพทย์ทันทีนะคะ เมื่อ ซี เอส เอฟ ออกมากกว่า สามสิบ ซีซี per hour หากน้ำไขสันหลังออกมากเกินไปอาจจะเกิดการยุบของโพรงสมองได้นะคะ เก้าก็คือการประเมินอาการและอาการแสดงที่บ่งบอกว่าการระบายน้ำไขสันหลังออกมากหรือน้อยเกินไปมีดังนี้นะคะ และหากพบก็ต้องรายงานแพทย์ทันที หนึ่งก็คือน้ำไขสันหลังออกมากเกินไป คนไข้ก็จะมีอาการเหงื่อออกตัวเย็นง่วงหลับ หัวใจเต้นเร็ว ปวดศีรษะอาเจียน อาการที่บ่งบอกว่าน้ำไขสันหลังออกน้อยเกินไปก็ได้แก่อาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง ตาพร่ามัวหรือความรู้ระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับข้อสิบนะคะ การเปลี่ยนแปลงถุงรองรับน้ำไขสันหลัง เราจะเปลี่ยนเมื่อมีปริมาณน้ำไขสันหลังในถุงมากมากกว่า สามส่วนสี่ ของถุงนะคะ โดยใช้หลัก aseptic technique นะคะ ในการเปลี่ยนถุงสำหรับการ wean off EVD เพื่อเตรียมถอดสายระบายออกเมื่อหมดข้อบ่งชี้แล้วนะคะ หรือคนไข้ที่อาการดีขึ้นแล้ว ก็จะมีอาการการ clamp EVD เพื่อเตรียม wean off EVD ตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ พร้อมติดป้ายว่า clamp เวลาเท่าไหร่นะคะ ขณะ clamp เราดูอะไรบ้าง ก็ประเมิน Glasgow Coma Score ทุกชั่วโมงนะคะ หาก Glasgow Coma Score ลดลงมากกว่าหรือ สอง คะแนน มากกว่าหรือเท่ากับ สอง คะแนนให้รายงานแพทย์ทันทีนะคะ หรือพบว่ามีการรั่วซึมของ ซี เอฟ ออกจากบริเวณรูระบาย ให้รายงานแพทย์ทันทีเพื่อเพื่อพิจารณาคลาย clamp หรือคุณหมออาจจะมีออเดอร์ให้ dressing แผลโดยต้องยึดหลัก aseptic technique ทุกครั้งนะคะ สำหรับหลังถอดสายระบายน้ำไขสันหลังแล้วเราต้องประเมินเรื่องของ vital sign และ neuro sign ทุกชั่วโมง จนกว่าอาการผู้ป่วยจะปกตินะคะและสังเกตว่าแผลผ่าตัดหลัง op น่ะผู้ป่วยมีอาการแย่ลงหรือแผลมีการรั่วซึม ของน้ำไขสันหลังออกรูแผลหรือไม่นะคะหากมีต้องรายงานแพทย์ทันทีนะคะ อาการที่สังเกตนะคะสิบสองคืออาการสังเกตของอาการอาการแสดงที่บ่งบอกว่าอาการผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อนะคะ เช่นสังเกตว่ามีอาการบวมแดงกดเจ็บบริเวณผิวหนังรอบๆสายระบายมีของเหลวซึมหรือ ซี เอฟ ซึมออกจากบริเวณผิวหนังรอบๆสายระบายนะคะ ผู้ป่วยอาจจะมีไข้และอีกอันที่เราจะสังเกตได้ง่ายคือผู้ป่วยมีคอแข็งหรือ stiff neck นะคะซึ่งเป็น sign ของ meningeal irritation นะคะ ค่ะสำหรับการพยาบาลผู้ป่วย on EVD วันนี้นะคะก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ